ดูดวงด้วยไพ่ตัวเลขไพ่เลขพยากรณ์โดยผมนิติกฤต กิตติศรีวรนันท์นะครับไพ่ตัวเลขนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดค้นขึ้นนะครับเมื่อ 10 กว่าปีก่อนแต่เพิ่งจะนำมาใช้เป็นรูปธรรมเนี่ยได้สัก 2 ปีนี้แล้วเอาละท่านที่คุ้นเคยกับวิธีการดูไพ่แบบเป็นกองนะครับเรียกว่า pickacard เรามาดูกันประจำเดือนตุลาคม 2567เอาละไพ่จะแบ่งเป็น 3 กองนะครับก็จะตั้งจิตอธิษฐานขอให้การเลือกไพ่นี้การสับไพ่นี้การพยากรณ์เป็นตัวแทนของทุกท่านสื่อจิตสื่อใจถึงกันและแม่นยำราวปาฏิหาริย์และมีคำตอบที่ดีๆให้ทุกท่านแบ่งเป็น3หมวดด้วยกันนะครับงานธุรกิจนะครับบางท่านเป็นงานบางท่านเป็นธุรกิจเรื่องของความสัมพันธ์นะครับบทที่2เรื่องความสัมพันธ์อันที่3จะเป็นเรื่องของเงินหรือโชคถ้ามีและสุดท้าย เป็นเรื่องของทริคการเสริมดวงเพราะบางทีคำตอบที่ไม่ดีเราก็มีวิธีที่จะทำให้ร้ายกลายเป็นดีแบบนี้เป็นต้นนะครับ เอาละ ผมเป็นตัวแทนทุกท่านนะครับเลือกไพ่ขึ้นมา3กองโดยแบ่งเป็น3สีเนาะท่านก็จะเห็นว่าอ้าวสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินใจเรารู้สึกชอบอันไหนจากคำถามว่าถามหมวดแรกเราเลือกกองไหนก็เลือกกองนั้นนะครับงานหรือธุรกิจประจำเดือนตุลาคม 2567เอาละ งานหรือธุรกิจนะครับ วิธีการเลือกก็ฟรีสไตล์นะครับเพราะว่ามันกะเกณฑ์เอาความแน่นอนคงไม่ได้แต่ความแม่นยำอัศจรรย์เหลือเกินสำหรับท่านที่ดูเป็นประจำจะรู้ว่าไม่ว่าเลือกจะเลือกกองไหนมันก็เป็นไปเองเลือกขึ้นมา3กองนี้แล้วนะครับตอนนี้ตั้งจิตอธิษฐานความรู้สึกเบาๆแดงเหลืองน้ำเงินหรือกองใดกองหนึ่งด้วยความรู้สึกของเราว่าน่าจะใช่คำตอบนี้แน่งานหรือธุรกิจประจำเดือนตุลาคม 2567 นะครับเอาละกองแรกนะครับท่านที่เลือกกองสีน้ำเงินเป็นกองแรก ผลที่เกิดขึ้นครับงานหรือธุรกิจของท่าน ก็ร้องว้าวในบางจุดได้เลยนะครับชีวิตหรืองานที่เข้ามาในช่วงตุลาคมคือความมั่นคงถึงแม้ว่าบางอย่างจะน่าเบื่อบางอย่างก็เป็นเรื่องที่ยากโดยตัวมันเองแต่เราทำแล้วเราเติบโตเจริญก้าวหน้าดีฉะนั้นอย่าเบื่อทำมันต่อไปนะครับแล้วไม่ได้มีอะไรเป็นปัญหาเนาะเพราะว่าเลข7ดาวเสาร์เนี่ย ในการเปิดไพ่ครั้งนี้มันแปลว่าน่าเบื่อแต่เป็นความมั่นคงด้วยส่วนตัวแวดล้อมเช่น 9929 เนี่ยผมว่าเป็นความหมายในด้านบวกนะครับให้คุณชีวิตของเรางานของเราเติบโตไปดีแต่อย่าเบื่อแต่ถ้ากลับกันเปลี่ยนมุมล่ะคนที่ทำธุรกิจอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศหรือถ้ามีการทำบุญทำความดีมันก็จะหนุนนำให้ประสบความสำเร็จงานกำลังอยู่ในจุดที่กำลังไต่ระดับสู่ความมั่นคงมีเหนื่อยบ้างเบื่อบ้างก็ไม่ต้องซีเรียสถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเพียงแต่ว่าตัวเลข7เนี่ยมันตีความว่างานมันยากงานมันเหนื่อยก็ได้หรือจงมีความอดทนเพราะความสำเร็จค่อยๆเติมกันไปในแต่ละเดือนแต่ละช่วงชีวิตอันนี้ความหมายของสีน้ำเงินกองที่1นะครับงานธุรกิจเดือนตุลาคมถ้าเป็นสีเหลืองถัดว่าถือว่าเป็นกองที่2เนี่ยจะเป็นอย่างไรล่ะ ที่ผ่านมามันดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่พอในเดือนนี้เราจะเจอปัญหาแบบไม่คาดคิดเป็นเรื่องที่คล้ายๆว่าเหมือนเคราะห์ให้ได้เสียตังค์หรือมีปัญหากับคนก็ได้เพราะพลังที่มันแทนเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งที่มาทำให้เราปวดหัวเนี่ยคือผมถือว่าเลข08คือเป็นแบบนั้นนะครับคนพาลก็ได้นะคนพูดไม่เข้าหูนะครับฉะนั้นทำใจร่มๆเพราะว่าถ้าเราไม่เอามาใส่ใจและเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตเนี่ยโดยสภาวะแวดล้อมเนี่ย8945เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรรุนแรงแต่ด้านจิตใจด้านผลกระทบที่เขาพูดแย่ๆหรือใส่อารมณ์มาเนี่ยให้มองเป็นธรรมะมองเป็นสัจธรรมที่ไม่ต้องยึดติดแล้วเราก็จะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ในเรื่องงานก็อาจจะมีคนไม่เข้าท่าเข้ามาทำให้ผลงานเราดีแต่ไม่ได้รับความชื่นชมหรือถูกทำให้มันดูด้อยลงถ้าเป็นเรื่องธุรกิจก็การเงินการงานธุรกิจมันก็มาแบบเรื่อยๆนะครับแต่จะมีเหมือนสมมุติว่าถ้าขายไม่ดีก็อาจจะกลายเป็นว่าสินค้ามีคนออเดอร์แต่ส่งไม่ได้ติดอะไรบางอย่างก็ขอให้ทำใจนะครับถ้าเลือกที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยอาจจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีในกองนี้ก็ได้นะครับถัดมาท่านที่เลือกกองสีแดงคนที่3งานธุรกิจเดือนตุลาคมเป็นแบบนี้ โอ้คนที่รู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขจะรู้ว่า77เนี่ยก็เหนื่อยเอาการนะครับงานที่เหนื่อยก็แลกมาซึ่งผลตอบแทนแต่บังเอิญว่าตอนนี้งานที่เราทำเนี่ยเหนื่อยไม่พอได้ผลตอบแทนแต่มันตามมาด้วยความเครียดความหงุดหงิดนะครับเพราะว่าอันนี้มันแทนความป่วยทางจิตความหงุดหงิดความทุกข์อึดอัดหรือในยะหนึ่งเราอาจจะไปรู้เรื่องลับๆความลับที่เราทำให้เราเนี่ยพูดไม่ได้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเอาเป็นว่ากลางๆแล้วกันถือว่าถูๆไถๆนะเพราะเราพูดเรื่องการงานการงานมันต้องเหนื่อยได้สิ่งที่ดีและไม่ดีปนกันนะครับอดทนเชื่อว่าผ่านไปได้เปลี่ยนมุมมองถ้าคนนี้ที่เลือกเป็นคนทำธุรกิจก็จะมีช่วงที่ลำบากติดขัดมานานนะครับแล้วมีมาได้บ้างในช่วงเดือนตุลาแต่ก็อาจจะได้มาพร้อมความเครียดนะครับไม่รู้ว่าโอกาสในการกำไรตรงนี้มันต้องแลกเปลี่ยนหรือเจออุปสรรคอะไรบ้างเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเดี๋ยวอดรอนะครับไปท้ายคลิปทริคเสริมดวงแก้เคราะห์ชะตานะเอาละหมวดต่อไปครับ
ผมชื่อฮาร์นะครับชัยการ ฮะ ทำงานเกี่ยวกับ graphic design ครับออกแบบผมป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษครับรักษามาตอนนี้ก็ประมาณ14ปีแล้วก็จริงๆอาการแรกเริ่มก็คือเกิดจากความเครียดแล้วเราก็ไม่ค่อยกินข้าวเช้าครับตอนเด็กๆมันก็เลยทำให้เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษขึ้นมาก็มีเหนื่อยง่ายใจสั่นแล้วก็น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วครับอันนี้ก็คุณแม่ก็พาไปตรวจก็เลยพบว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษก็รักษาต่อเนื่องมาจนณปัจจุบันครับช่วงแรกก็คือกินยาไทรอยด์ตามที่คุณหมอเขากำหนดแล้วก็ถ้าเกิดว่าผลเลือดดีก็จะได้หยุดยาแต่ว่าคนที่หยุดยาแล้วจะหายจากโรคไทรอยด์มีโอกาสแค่ 30% ซึ่งผมก็ไม่ได้เป็น 30% ในกลุ่มนั้นก็เลยรักษาด้วยยาต่อจริงๆเริ่มกินอาหารเสริมของอาจารย์นะครับช่วงเดือนมิถุนาครับแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราดื้อด้วยเราไม่ได้แบบตั้งใจที่จะกินอะไรอย่างเงี้ยครับก็กินของอาจารย์1เม็ดปรากฏว่าผลเลือดอ่ะมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆจากที่ผ่านมาในช่วงก็คือผลเลือดมันก็จะแกว่งไปแกว่งมาเดี๋ยวสูงบ้างเดี๋ยวต่ำบ้างก็คือยังคุมไม่ได้พอเรากินไปแค่1เม็ดแล้วเราตรวจปุ๊บปรากฏว่า มันดีขึ้นผลเลือดมันลงทุกอย่างลงค่าทุกอย่างลงฮอร์โมนเริ่มสมดุลขึ้นคุณหมอก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงทีนี้อาจารย์ก็เหมือนแล้วว่า เราลองกิน2เม็ดดูเต็มๆดูไหมก็ตอนเช้าก็เป็นก่อนอาหารตอนเย็นก็ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็กินประมาณ3อาทิตย์ก่อนไปตรวจไทรอยด์พอไปตรวจเสร็จก็ได้รับข่าวดีครับไทรอยด์เราดีขึ้นมากเลยทั้งที่เหมือนกับตัวผมเองอะทำกิจกรรมที่มันสวนกับ การรักษาครับคือนอนดึกไม่ได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะหายช้าแต่พอเราได้อาหารเสริมครับเราก็ดีขึ้นจนตอนนี้ได้รับข่าวดีก็คือได้หยุดยาไทรอยด์แล้วคือไม่ต้องกินยาก็ดีใจมากครับเพราะว่าเราก็เหมือน ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปไม่มีโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณอาจารย์มากจริงๆครับที่แนะนำอาหารเสริมตัวนี้ให้กิน
เดี๋ยวเราจะดูเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ คนใกล้ชิดแวดล้อมที่ทำงานหรือที่บ้านเป็นอย่างไรล่ะ 3 กองนี้น่าจะมีคำตอบนะครับ เลือกกองใดกองหนึ่งตามความรู้สึกของท่าน ความรักความสัมพันธ์ คนใกล้ชิดแวดล้อมที่ทำงานหรือครอบครัว pick a card นะครับ เลือกมาของเดือนตุลาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์ท่านจะเป็นอย่างไรหนอ เอาละผมเป็นตัวแทนนะครับ วางไพ่ แต่อย่างไรก็ตามท่านเป็นผู้เลือก ใจ ความรู้สึก สิ่งที่เลือกในโมเมนต์วาระตอนนี้มันจะเชื่อมต่อสัมพันธ์แม่นยำเองเอาละท่านเลือกกองใดกองหนึ่งนะความรักความสัมพันธ์นะครับท่านเลือกกองแรกสีฟ้าสีน้ำเงินมั่นใจแล้วความรักความสัมพันธ์จะเป็นแบบนี้ ไม่มีปัญหาอะไรดีเพราะว่าดูแล้วคุยกันรู้เรื่องนะครับแล้วก็ชวนกันทำกิจกรรมสร้างสรรค์มีความสุขยิ้มได้ผมแทนพลังของเลข2ตัวเดียวเนี่ยคือความสุขความเมตตาอ่อนโยนซึ่งกันและกันถือเป็นความสัมพันธ์ที่ดีถ้าที่ทำงานก็รักเราดีถ้าที่บ้านก็มีอะไรคุยถ้อยทีถ้อยอาศัยสนุกสนานดีดูทีวีด้วยกันอะไรประมาณนั้นนะครับเอาละความรักความสัมพันธ์ที่บ้านหรือที่ทำงานคนใกล้ชิดหรือฉันแฟนพลังของความเป็นคนรอบตัวและกันและกันเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับกองสีเหลืองความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ครับ 04 6812ถ้าบางคู่เนาะเงียบกันก็ดีกว่าแต่พอไม่เงียบคุยกันก็ชวนให้ทะเลาะกันเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยต้องระวังตัวเลขนี้ถ้ามีแบบนี้ในเบอร์มือถือผมว่าเยอะมากนะครับเรียกว่าเกือบ 100% เนาะถ้ามีเลขนี้ส่วนใหญ่ความรักต้องทะเลาะเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่หงุดหงิดต่อกันได้ง่ายไม่ว่าฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงใช้ก็มักจะมีอารมณ์ปากเสียงหงุดหงิดรำคาญคู่ตัวเองอันนี้ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ราบรื่นเราอาจจะเจอคนบึนใส่คนที่พูดไม่รู้เรื่องก็ขอให้ทำใจว่าคนรอบตัวมันไม่โอเคเราก็ทำใจถือว่าได้ฝึกวิชานะครับมีบททดสอบมีครูบาอาจารย์มาทดสอบให้เราเก่งขึ้นในทางการทำจิตทำใจให้มีความสุขเนาะเพราะว่าดูแล้วที่ทำงานที่บ้านดูแล้วต้องมีคนมาทำให้เราหัวเสียมองเป็นธรรมะแล้วปล่อยวางข้ามไปให้ได้กองที่3ครับใครที่เลือกกองที่3สีแดงความรักความสัมพันธ์ช่วงเดือนตุลาคม2567เป็นแบบนี้หนอ โอเค มันก็ต้องประเมินนะครับตัวเลขเสีย6702อันนี้เสียแน่นอนเสียเรื่องความสัมพันธ์แต่ตัวปิดท้ายเนี่ยเป็น45ก็มองได้ว่าที่ผ่านมามันดูเข้ากันไม่ได้แล้วก็มีอะไรปกปิดมีอะไรที่พูดแล้วก็พูดไม่หมดมันดูแล้วมึนหน้าดูนะครับไปด้วยกันไม่ได้แต่เชื่อไหมว่าความสัมพันธ์ในที่ทำงานหรือที่บ้านหรือคนใกล้ชิดกลับจะมีทางออกครับ อันนี้ผมว่าเป็นตัวแทนของการปรึกษาหารือหรือการใช้สติปัญญาใคร่ครวญแล้วนำไปสู่ทางออกทางสว่างถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่แย่มาก่อนกำลังจะดีในเดือนนี้แต่ถ้าเกิดไม่มีเหตุการณ์แย่มาเดือนนี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่แย่ผมจะอ่านไพ่และตีความอย่างนี้นะครับเอาละจบละกองนี้หมวดนี้ความรักความสัมพันธ์เดือนตุลาคม2567
ศิวตาสิงห์ทองค่ะอายุ
ป่วย
44 ปี ป่วยเป็นมะเร็งเต้านม ผ่าตัดแล้วให้คีโมไป 6 เข็ม แล้วก็กำลังฉายแสงอยู่ค่ะ โอ้โหช่วงคีโม คือแรกๆเราก็ลั้นลาเนาะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรง แต่พอเริ่มเข็มหลังๆ มันเริ่มเหนื่อย ทำอะไรก็ไม่ได้ ขึ้นบันไดทีขึ้นขั้นหนึ่งก็ต้องหยุด นอนก็นอนไม่ได้ หายใจไม่ออก อาหารไม่ย่อย จนต้องเข้าโรงพยาบาลค่ะ คือ 4 เข็มแรกอาจจะเป็นยาสูตรน้ำแดง ก็จะทำให้คลื่นไส้อาเจียนผมร่วง แล้วก็ 4 เข็มหลังจะเป็นอีกสูตรหนึ่ง ซึ่งสูตรนี้จะทำให้ปวดเมื่อย ปวดกระดูก ปวดตามข้อ หลังจากทำมาก็คือแบบเดินไม่ได้อะเดินแล้วปวด ปวดตามข้อ ปวดส้นเท้า แล้วก็ สมมตินั่งแล้วคือลุกไม่ได้ นอนก็คือลุกไม่ได้ ก็ต้องแบบลุกขึ้นมาแล้วก็ต้องหยุด ก็คือค่อยๆเดิน เพราะมันปวดไง คือปวดตามข้อ
อืม
ปวดตามหน้าแข้ง ปวดนิ้วโน้อะไรเงี้ย ปวดหมดเลย ทางหมอให้ยาแก้ปวดมา แต่กลายเป็นว่าพอเรากินยาอันนี้แล้วเราน็อกเข้าโรงพยาบาล เพราะว่าเราอาเจียนจนแบบว่าเป็นลมในห้องน้ำอ่ะ พอไปโรงพยาบาลหมอก็เลยถามว่ากินยาอะไรอยู่บ้าง
อืม
และสรุปว่ายาแก้ปวดกระดูกของทางโรงพยาบาลให้มาทำให้เราคลื่นไส้อาเจียนจนเป็นลม ก็เลยต้องหยุดยา
อืม
ก็พอดีมีน้องที่เป็นนักข่าวบังเอิญว่าวันนั้นเขามาเยี่ยมเขาก็ลองเอามาให้กินซึ่งสกัดมาจากพลูคาวของอาจารย์นิติกฤต คือน้องมาแล้วน้องก็พาออกไปทานข้าวซึ่งปกติอะเรากินอะไรไม่ได้เลยเราท้องอืดแต่วันนั้นน้องบอกว่าให้กินก่อนอาหาร2 เม็ดแล้วพอกินกลับมาแล้วเอ้ยท้องอืดมันหายอะ ไอ้ที่เป็นแก๊สเป็นลมในท้องคือมันหายแล้วก็จากที่เราเดินขึ้นบันไดขั้นหนึ่งก็ต้องพักเพราะว่าเหนื่อยก็กลายเป็นว่าเฮ้ยขึ้นได้ถึงข้างบนโดยที่ไม่เหนื่อยอะจากเคยนั่งแล้วลุกไม่ได้นอนก็คือลุกแล้วเดินไม่ได้เลย ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่อยๆเดินแต่พอกินอันนี้ไปอ่ะมันสามารถเดินได้อ่ะเราเดินได้แบบเหมือนเราไม่เป็นอะไรอ่ะมันเหลือเชื่อมากอ่ะ พอมันหมดปุ๊บอาการทั้งหมดมันกลับมาจากที่เราไม่เหนื่อยมันก็กลายเป็นเหนื่อยเหมือนเดิมท้องอืดแล้วหายไปก็กลายเป็นกลับมาท้องอืดอีกแล้วขึ้นรถอย่างเงี้ยลงจากรถคือเดินไม่ได้อ่ะต้องยืนอยู่ข้างรถน่ะยิ่งเห็นความแตกต่างเลยอ่ะว่าตอนที่เราไม่ได้กินมันเป็นยังไงคือเห็นความแตกต่างชัดเจนมาก
การเงินหรือโชคถ้ามีเดือนตุลาคม 2567 นะครับเดี๋ยวอธิษฐานจิตเลือกกองไพ่ครับ pickacard กองใดกองหนึ่งเดี๋ยวมันก็ตรงเองเอาละการเงินเป็นเรื่องที่ทุกคนก็อยากรู้เนาะแต่สำหรับผมเวลาดูสิ่งเหล่านี้แล้วให้สบายใจและมีทางออกนะครับเอาละตั้งจิตอธิษฐานครับการเงินหรือโชคจะมีหรือเปล่าแดงเหลืองน้ำเงินชอบกองไหนเลือกกองนั้นครับ นี่การเงินของเราในเดือนตุลาคม 2567 จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ มันคืออะไรเป็นอย่างไรอยู่ในคำตอบอยู่ใน3กองนี้ครับและอย่าลืมนะเดี๋ยวถัดจากเรื่องนี้มีทริคเสริมดวงแก้เคราะห์ด้วยเอาละเลือกกันแล้วใช่ไหมครับการเงินหรือโชคถ้ามีตุลาคม 2567 สีฟ้าสีน้ำเงิน โอ้ถือว่าเลือกกองนี้การเงินไหลดีนะครับเงินที่มาจากการแก้ปัญหาความยุ่งยากการทำงานออกดอกออกผลในช่วงนี้แล้วเราก็ได้ happy สมมติเอาเงินไปฝากเงินก็อาจจะเพิ่งมาเบิกได้ตกเบิกมาหรือโปรเจกต์ที่ทำเขาก็เริ่มทยอยคืนเราหรือจ่ายเราเราก็ happy เรื่องการเงินแต่เรื่องเสี่ยงโชคอาจจะถือว่ายังไม่ใช่นะครับถัดมาครับกองสีเหลืองการเงินเป็นแบบไหนล่ะ เป็นแบบนี้โอเคมีเงินก็มีจังหวะได้เงินเยอะนะและจังหวะที่เสียตังค์ชุลมุนก็มีนะครับเพราะไพ่แห่งความโกลาหลเนี่ยมันดูมาอยู่ในนี้ก็คือตัวเลข0ตัวเลข58เนาะแต่ตรงกลางเข้มแข็งและให้กำลังเงินมากคือ78ฉะนั้นได้เงินเสียเงินมาพร้อมๆกันแต่ถ้าบอกว่าคนในกลุ่มที่เลือกสีเหลืองเนี่ยมีโชคไหมอันนี้คือตัวบอกว่ามีแต่เนื่องจากไพ่เสียพลังลบมันอยู่คู่กันอาจจะไม่ได้ทุกคนที่เลือกกองสีเหลืองที่จะได้แต่จะมีคนได้เพราะว่าอันนี้พลังแห่งการเสี่ยงโชคครับแต่การเงินไหลเข้าไหลออกนะปัญหาเยอะแยะเลยการเงินหรือโชคถ้ามีกองสีแดงครับใครที่เลือกกองนี้เป็นแบบนี้ครับ เสี่ยงโชคก็ได้ด้วยเพราะว่าพลังตัวนี้ให้เรื่องโชคนะครับส่วน1615โอเรียงกันพอดีเลยนะครับ1615ก็ให้ดีเรื่องของการเงินการงานธุรกิจฉะนั้นคนเลือกกองสีแดงการเงินดีเสี่ยงโชคได้ด้วยเรียกว่าดวงดีพอสมควรนะครับเป็นเงินแบบมาเรื่อยๆนะครับไม่ได้มาแบบตุ้มๆถ้าแบบกองแรกเนี่ยดูจะเยอะกว่าแล้วกองนี้ก็ดูฟลุกๆแต่มีเสียปนอันนี้เงินมาแบบไม่ขาดมือแล้วก็มีดวงเสี่ยงโชคดวงเสี่ยงโชคแบบเซนส์แรงอ่ะสมมติรู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะมาหรือมีความรู้สึกว่าทำไมวนเวียนกับเลขนี้เยอะอาจจะเป็นตัวนำโชคของเราในแบบนั้นก็ตอบไม่ได้นะว่าไปซื้อในไปเล็งในออมสินหรือไปเล็งในลอตเตอรี่ออกยังไงไม่รู้แต่มีเกณฑ์ได้โชคนะครับโชคดีมากเลยท่านที่เลือกกองที่มีโชคนะครับเอาละเดี๋ยวจะไปในสิ่งที่สำคัญครับคำถามนี้ไม่พลาดทริคในการเสริมดวงวิธีทำบุญแบบไหนที่จะทำให้ดวงดีและแก้เคราะห์ดวงชะตา
เมื่อปีที่ผ่านมาตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งเม็ดสีที่ตาไม่ใช่ที่ตาที่ร่องตาตรงนี้ ด้วยคำว่ามะเร็งอะค่ะก็อาการทรุดคุณแม่จะรู้สึกว่าไม่มีแรงแม้แต่เข้าห้องน้ำเราก็ต้องให้เขาจับเราเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำคุณหมอแจ้งว่า จะต้องควักลูกตาออกทั้งเบ้าเลยนะคะควักลูกตาออกทั้งเบ้า แล้วคุณแม่เขาก็เลยบอกว่าไม่ควักได้ไหมอะไรเงี้ยคุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าไม่ควักเนี่ยโอกาสที่มันจะโตก็มีแต่มันจะโตเป็นในรูปแบบไหนไม่รู้คุณหมอมะเร็งบอกว่าถ้าสมมติว่าจะให้ผู้ป่วยมีอายุที่ยืนขึ้นจะต้องใช้ยาอีกตัวหนึ่งก็คือจะต้องเป็นสั่งยานำเข้าสั่งยานำเข้าด้วยหลักอยู่ที่ประมาณครั้งละประมาณเกือบ 200,000 กว่าบาทแต่คุณหมอเขาก็ไม่การันตีว่าจะหายหรือเปล่า20 วันจ่ายทีแต่รู้สึกว่าจะต้องใช้เงินประมาณ14 ล้าน ด้วยอาจจะเป็นด้วยเราบอกเขาว่าตัวนี้ทานแล้วหายเขาบอกว่าสาธุขอให้มันหายจริงเถอะเขาบอกอย่างนี้เขาก็ทานทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวัน2 เม็ดครั้งเช้า2เย็น2คือตอนแรกเราไม่คาดหวังเนาะเราก็ขอแค่ให้เขาไม่เจ็บปวดแค่นั้นก็พอแล้วทีนี้เราเอาให้คุณแม่ทานแรกๆเราดูเขาผ่านกล้องวงจรปิดเขาก็ไปทำสวนได้เขาปลูกผักปลูกอะไรได้ร่างกายเขาก็เริ่มฟื้นตัวคือเขาสามารถที่จะเดินได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไม้เท้าเขาก็ไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำของเขาเองได้ทำกับข้าวเองล้างจานเองปั่นจักรยานได้ก็คือปั่นจักรยานออกไปรอบหมู่บ้านพี่ออณปัจจุบันนะคุณแม่ก็ดูสดใสมากขึ้นพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันของเขาก็ดูมีความสุขมากขึ้นเสียงเขาก็โอเคเสียงเขามีพลังมากขึ้นเสียงเขาแจ่มใสมากขึ้นแล้วก็เฮ้ยมันเป็นเพราะว่าตัวอาหารเสริมที่เราซื้อไป
เอาละนี่นะครับผมจะสับอธิษฐานจิตของครูบาอาจารย์องค์พระเพกเทวนังอิสวาสุนมามิหังชี้แนะมนุษย์ทั้งหลายนะครับให้ได้ที่ชมคลิปนี้ให้ได้ประโยชน์ที่ง่ายและตรงและคุ้มค่าที่สุดคำแนะนำจากเทพเทวดาครูบาอาจารย์ว่าทำบุญแบบไหนดีเสริมดวงแบบไหนดีหรือเสริมดวงแก้เคราะห์แบบไหนดีจากเพียงแค่เลือกไพ่3ใบนี้ ขอให้ผมอธิบายออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเอาละผมจะไม่เห็นไพ่เนาะ ตีเป็นร้ายก็ไม่ได้ตีเป็นดีก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่การบอกว่าร้ายหรือดีผมก็จะออกมาเป็นรหัสท่านที่มีความขุ่นข้องหมองใจนะครับอารมณ์แรงเนี่ยถ้าอยู่ในเกณฑ์นี้ไปทำบุญลักษณะโรงพยาบาลประสาทที่ไม่ใช่กล้ามเนื้อนะครับประสาทแบบเขาป่วยทางจิตเราโอนเงินไป10 บาทแล้วมาสวดมนต์อีกทีหนึ่งแล้วกรวดน้ำจะช่วยลดความรุนแรงทางอารมณ์ไม่รู้ว่าเคยเป็นหรือเปล่าแต่ผมมีเหตุการณ์นี้ครับบางทีอารมณ์ที่มันผิดปกติแล้วมันไม่รู้มันไม่ได้เกิดจากความคิดเพราะเราทบทวนการคิดหรือสิ่งที่กระทบมันไม่มีแต่มันเกิดขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บพลังงานนี้ก็แก้ด้วยการไปทำให้เบาความทุกข์ของคนที่ป่วยทางด้านจิตใจส่วนท่านที่ไม่ได้มีความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์จิตใจเนี่ยก็ ให้ทำบุญด้วยเงินคำว่าเงินก็คือเราก็โอนไปช่วยในสิ่งที่เราอยากทำแต่ที่พลาดไม่ได้คือเราทำความดีอะไรเราเจิดจิตเป็นกุศลพลังของฝ่ายบวกบริสุทธิ์เข้มแข็งเบาสบายเป็นบุญนั่นแหละเราอุทิศให้ดวงจิตดวงวิญญาณแล้วจะทำให้ร้ายกลายเป็นดีหนักหนาให้กลายเป็นเบาบางเบาสบายแนะนำเรื่องการสวดมนต์บางคนก็รู้วิธีไม่รู้วิธีเนาะแต่ผมแนะนำบทสวดมนต์ที่ชื่อว่าบทกรวดน้ำพญายมราชหรือเดิมจะมีชื่อว่าบทกรวดน้ำไทยโบราณนะครับซึ่งผมก็จะ present อยู่เสมอเดี๋ยวอาจารย์มินจะทีมงานจะให้ขึ้นภาพว่าเป็นแบบนี้และอยากจะบอกว่าตุลาคมเดือนนี้พิเศษวันที่18ตุลาคมตรงกับวันตักบาตรเทวโรหณะอยากเชิญชวนให้มาร่วมกันนะครับงานทำบุญระลึกถึงพญายมราชมีส่วนการบวงสรวงให้พญายมราชและคณะจิตวิญญาณของพระองค์ท่านและการทำบุญตักบาตรเทวโรหณะแต่สถานที่ตอนนี้ที่มั่นใจว่าจะได้ทำเนี่ยไม่ใช่วัดเดี๋ยวดูรายละเอียดที่อัปเดตผมจะลงไว้ที่แฟนเพจแล้วก็เข้ามาดูนะครับหรือเข้ามาถามสอบถามที่ LINE ต่างๆที่เป็นของผมแล้วท่านอยากมาก็จะได้มาร่วมกันนะครับเอาละวันนี้คำตอบทุกอย่างที่มอบให้ทุกท่านมีแต่เรื่องดีๆนะครับร้ายกลายเป็นดีทั้งหมดขอให้ท่านมีความสุขในเดือนตุลาคม 2567 ครับ